เฮ้ยลืมเปลี่ยนดาบ ดาบทองเป็นดาบใหม่
เดี๋ยวเมื่อไหร่สวัสดี
เอามา
เอาเลย
เออ
เออเอาเลย อัดมาตั้งนานแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยอยู่กับผมเอง CMZ TV ก็ต้นคูณคนเดิม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนด้วย เจ็บคอเลยวันนี้
ไปที่ไหน
ทำไมอย่าเพิ่งไปทางบ้านเลย
ไปทางบ้าน
ไม่อย่าเพิ่งไป ตรงกลางก่อนดิ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ด้วย
อ๋อนี่ต้นคูณเหรอนี่ <laughs> เปลี่ยนหมวกใช่ไหม
เปลี่ยนหมวกเยอะอ๋อเปลี่ยนหมวกใช่
แหลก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 
ซื้อก่อนที่จะไปตีเอ้ยไม่ช่วยนะ
ต้องช่วยด้วยเหรอ
ไม่ช่วยด้วย
ผมมาช่วยแล้ว
มีดาบไฟ มีรูเลือดด้วย เฮ้ย
ลุม
ไม่ใช่ดู
ลุมลุม
ฆ่าได้ฆ่า
ป้า
โอ้โหเกือบตายใช่ไหม
เลือดเหลือหนึ่งเมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยทีมสีแดงเข้า
น่าจะโดนคนหลอยแล้ว ไม่ถึงโดนคน
หลอย
แอบตี
ใช่
ผมมา ตึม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 
เอ้ยพี่ตีระวัง มาแล้วมีคนมา ระวังด้วยระวังตัวระวังตัว ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมไม่รู้ผมไม่รู้ ของผม ไปละบ๊ายบาย อ้อกินสีขาวเนี่ยนะ ไปทางมัน อ๋อแล้ว อ๋อมันใช้บล็อกสีขาว
ทีมสีขาว
อ๋อไม่ใช่มันเหมือนบล็อกไข่อะบล็อกไข่ ก้อนไข่
มันจะบูมใส่เรา
ผมตึงผมตึงผมตึงผมใช้บล็อกไข่
ผมหมดไป
อีซันเดมอ อาจจะตุ๊บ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 
เบอร์
ซุปเปอร์ไอดอลรีเซอร์คือ
เบอร์เบอร์เบอร์
ซุปเปอร์ไอดอล
ยืนมองหน้ามันครับ
ยืนมองหน้ามันต่อไป
ก็ผมจะยืนมองหน้ามัน
หายใช่ไหม
มันหายกินน้ำยาหายตัว
ติก็ ดูไป นู่นไปตรงกลาง
เออเอาคุณ
ฮะ
มันโยนระเบิดใส่บ้าน แล้วตีก็ตาย
บ๊ายบาย
แต่ตีเกิดไป
ผมจะปล่อยคนไปกัน
คุณผมมาแล้ว
อะไรผมจะมา
มาแล้ว คุณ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 ติดหมดทุกบ้าน
ตายอ่ะ
มันไม่รู้หายไปไหนมันยิงบ้าน มันพังหมดแล้ว มันพังหมดแล้ว
ปล่อยไปตีก็มาตรงกลางดิ
นี่แน่
ไม่มาตรงกลางอ่ะ
ผมตายมันจักอยู่หน้าบ้านตีจะไปยังไงอะ น้องคูณรีบมาบ้านกันก่อนที่บ้านเราจะพัง บ้านเราพังแล้ว บ้านเราพังแล้วแล้วมันก็ตกไปแล้วแล้วมันก็เด้ง น้องคูณ
มาดิ
น้องคูณ
ฮะ
บ้านเราพังแล้ว
ไม่เป็นไรผมก็บอก
น้องคูณมาช่วยหน่อยสิ
<laughs> คุณก็มาตรงกลางดิ
มาไม่ได้มันอยู่ข้างบนน่ะมันกำลังดักผมมันกำลังจะฆ่า
รีบมา ด่วนเลย
รีบไม่ได้มันอยู่นั่น
คุณก็ต้อง โอ้ย คิดว่า คุณโอ้โห มาคุณก็ต้องช่วยอยู่ดีว่าผมเจอทีมสีขาว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยทีมสีขาวดับไฟ
เอาเลยไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ รักษาไม่ไหวเนี่ย
โอ้เก็บของเอาแอมเราไปไม่เอาอะ หลังแล้วก็เอาระเบิดเอาทองไปด้วย
ข้าวเหนียวเน็ต
ไปดาบทองมีไหม เอามี
ถืออยู่
โอเค ผมไม่คิวผมเอาทองคุณไม่เก็บ emerald ก่อนนะเดี๋ยวคุณก็ตาย
โอเค
เก็บ emerald ไปเรื่อยๆแล้วคุณกันไว้ให้ไม่เอาด้านหลังเหรอ คุณก็เก็บ emerald ไปผมแบกให้ กระจกสำคัญมากแล้วก็บันได ว่าผมจะ MLG โอ้ โอ้ มันก็ อะไรอ่ะ เฮ้ยเร็วๆนี่ เร็วดิ เอาไปได้ เอาบล็อกมาเอาบล็อกต่อขึ้น ไม่ ผมได้ยินนะว่าคุณพูดอะไรอยู่ ผมลืมตัดเสียงออกด้วย คุณตายแล้วคุณตายแล้วเหรอ
อย่าง
เอาแล้วคุณอยู่ไหนอ่ะ
บ้าน
อยู่บ้านทีสีอะไร
เหลือง
เหลือง เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย ผมกำลังไปรีบช่วยผมด้วย
หล่น
แล้วลืมฝากลูกเมียผมด้วยว่าทีมสีขาวมีระเบิดดีล่ะผมก็มี แต่ผมก็กลัวเหมือนกัน ไป มาแบกกันมา แบกด้วยกันไม่ซื้อไม่อัพอะไรเลยเอามาอัพหีบไม่ใช่ มาอัพเพจ ปุ๊บปุ๊บ ทีวีขาวหายไปแล้วติมาเก็บเอมเล่ามา
ทำไม
มาเก็บมันเก็บเองก็ได้ ติไม่ต้องเก็บผมก็ เฮ้ยซื้อระเบิดดิจะได้ฆ่าทีมสีขาวได้ มีอยู่สองลูก วางคุณ
เอาคุณอัพดาบแล้วครับ
ยัง
อ๋อ
คุณอัพอย่างอื่น
โอเคเอาไป
เผื่อไว้ทางบ้านด้วย โอเค มันจะไปบินกันไหมตี จะไปบินกันไหมต้องเก็บเทียนทีเอ้ย
ไม่
ไม่อะ
บินเท่ากับตาย
ฆ่าเลย
บินเท่ากับตาย
ด่วน ตีก็เก็บชุดเพชรให้ครบดิเดี๋ยวคุณมีแอปเปิล เดี๋ยวคุณกินแล้วตีแล้วก็ให้ตีอันหนึ่งเอาไหม
ไม่บินไม่เคยบินเพราะว่ามันไม่ใช่โหมดสร้างห้อง
ไม่ เคยทำแบบ ที่ทำเป็นแมปสร้างห้องใช่ไหม
คุณระเบิดมา
เพื่อระเบิดมา <laughs> ตายแล้วเอ้ยของเยอะมาก มาตีเอาดาบเพชรมา
ไหนดาบเพชร
ตามมาที่คูณดี
พี่ตีอยู่นี่พี่ตีอยู่สีนี้
มาที่คูณดี ตีน่าจะตายนะ
ตาย
บิน
ตายแล้วจริง
มาเลย
<coughs>
เฮ้ย โอ้ทองเยอะมาก ตรงนี้ผม MLG ได้ด้วย
อยู่สีอะไร
ฮะ
อยู่สีอะไร
อยู่ที่ต้นไม้คริสต์มาสแล้วก็ทีสีขาวแล้วก็ทีสีชมพู
สี
โอ้ทีสีเขียวตรงกลางผมจะไป ML ผมจะ MLG ที่ต้นไม้ เอ้ยอย่ามาเย้ อย่าลืมตัดเสียงออก
ไม่ตัด
ไม่ตัดเสียงเหรอ
ไม่ตัดขี้เกียจ
เกลียดตัดด้วย ผมขี้เกียจตัดเหรอ
ขี้เกียจตัด
ผม เทคทูได้ไหม ผมอยากบวกผมอยากบวก ฮึบ ฮึบ ฮึบปึ๊บบีขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นให้พอใจ
วนทางขวา
เฮ้ยไม่เป็นไร
ขวามือมีตัวถือธนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วนบินก่อน
จะลงอะไรไวขนาดนั้น เริ่ม ข้างหลัง
มือ
ธนู โอ้โหแม่นมากๆมีดาบมีเอมเมอรัลด์ เอมเมอรัลด์อยู่ตรงนี้
เรื่องดีค่ะ เฮ้ย
ได้พังบ้านอะไรมั้ง
ไม่ต้องพังไม่ต้องพัง
จะได้ ตาเดียวพอนะเดี๋ยวค่อยเล่นตอนมืดตอนเย็นตอน
ไม่ตาย
สักตอนหนึ่ง
ตอนเย็นก็ได้
นี่ไงเย็นแล้ว
คิวจะคนหนึ่งแล้วนี่ ตอนนี้ผมตึงมาก
ล่าง ล่าง
ล่าง ไม่เป็นไร โอ้โหผมจะโลก ไปนะอยู่ไปนะ ไปละ ผมวางกับดักไว้ แล้วผมก็จะรอดู
ด้านหน้ามีคนโดนระเบิด ใช้ตัวนี้กันเกินมาก
จะรอ เย็น เย็น เย็น21เย็น21ก่อน
4:21
ที่10 10 10 10 10เดี๋ยว
16
16 ชั่วโมงแล้วก็21นาที
16 นาฬิกา ปิดปากบ้างก็ได้
มา ได้ เฮ้ยได้ไข่ เอาไหม จะไปทอดไข่กินกัน มากินไข่ไหม แล้วนะ ว้าวว้าวว้าว คุณเอาไข่ไหม ลูกไหม ไม่ คุณไม่ต้องต่อบล็อก
พูดว่าอะไรนะ
ไม่ต้องต่อบล็อก
ตายเลย ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรทางเขาทำละ
ไม่ต้องต่อบล็อกต่อเถอะเดี๋ยวเอาอันนี้คือทางอะไร
ไม่ทำไง เต็มเติม
น้องคูณมาแล้ว น้องคูณด้านหลัง เดี๋ยว
ผมมีธนูเอนชาร์ดอะ
ยิงดิ
เอา
ยิงดิ
เก็บลูกธนูก่อนดิ
โอ๊ยด้านหลังมา
นี่ไงผมได้ลูกธนูแล้ว ยิง
ยิงให้โดนนะครับ
เดี๋ยวแม่นมาเฮ้ยมาบ้าน
ถ้าตกอีกแล้ว
ยิงข้างๆโอ้ยมาข้างๆไม่โดน
มันก็แข่งกันต่อบล็อกใช่ไหม
ฮะ
แข่งกันต่อบล็อกใช่ไหมเนี่ย
ระวังระวังคุณยิงมันตก
ว่าจะอะไรขนาดนี้
คุณยิงมันตกนะ
ก็
แม่นมาก
คุณยิงมันตกหรือว่ามันตีพี่ตกกัน
คุณยิงมันตก
โอ้ ชอบไปเลยว้าวว้าว ว้าวชอบเลยว้าว
ฮึบ คือตีรอดมาได้
เอาเหล็กไหม
เอา
เอาทองไป
ทองก็ได้ แล้วก็เหล็กโอเค
เจอเจอ
มี รองเท้า เคเด้งดึง
คุณคิดว่ามันจะฆ่าพี่ได้ไหม หรือว่าคิดว่ามันฆ่าพี่ได้
ใครอัพดาบเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
คุณนุ่นดาบไฟเปล่า
มันจะตายแล้วมันเลือดเหลือศูนย์มันเลือดเหลือศูนย์
อ๋อ อ๋อเขาถึงได้ดาบไฟ
เลือดเหลือศูนย์ มันเลือดเหลือศูนย์ มันเลือดเหลือศูนย์
เขาถึงได้ดาบไฟ
มันเลือดเหลือศูนย์
คุณเอาไข่สักลูกนึงไหม
ไม่ ไม่เอา
ตาย
มาถึงใคร มาถึงตีใช่ไหม
ไม่ใช่ ขาว
จะตีตาย มันอีกไม่นานมันน่าจะมาบุกบ้านแหละเพราะเห็นมันตีอยู่คนเดียว มันมาแล้วคุณ
ฮะ
มันมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มันกำลังจะมาแล้ว
โอ้คุณรีบไปเดี๋ยวผมรีบไป
มันมา มันตกลงไปแล้ว
ยังไงมั่งตายไหม ตายไหม
น่าจะไม่ เมื่อคุณ เหมือนว่าเน็ตมันจะแหลกหรือเปล่า
ฮะ
เน็ตฝั่งตรงข้าม
อ๋อใช่มันแหละ
คุณกลับมาบ้านมาช่วยหน่อยสองคนเลย ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
อยู่ข้างบน เว้ย เน็ตข้างบ้านเขา ทำไมแหลก เน็ตข้างบ้านเขาแหลก ข้างบ้าน เน็ต ข้างบ้านมันแหลกมาก
บ้าน โหไม่ตี
นะ มากันบ้าน
เออ
เอา
เอ้าใคร
เน็ตคนข้างบ้านเขาแหลก ว้าไปมา
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคค่ะเลย
อยู่สีอะไรนะเราจะสี
สีอยู่ไหนอะตายแล้ว
ตายแล้วดิ ไปตีบ้านมันแล้วมันก็ไปตีบ้านเรา
ไม่ต้องไปตีแล้วตายแล้ว
ใช่ คุณสู้ๆ
จะโยนทำไมฮะ
ห่วง น้องคุณกลายเป็นตัวดำแล้ว
ฮะ
ตัวดำ วันนี้ตัวดำ UR
ผมตัวดำใคร ผมตัวดำเหรอ ผมไม่ดำนี่ผมไม่ดำใช่ผมไม่ดำโอ๊ย
ข้างหลัง
แม่นคมคม อุ้ยเน็ตข้างบ้านเหล็ก
ลากหัวคมคม
ลากหัวไม่โดนด้วย ไม่ลาก
คมคม
ซื้อเลย ผมไปดีกว่า
ป้า
โอ้
อ๋อไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ โอ้ my god
ก็คุณด้านหลังตามมาแล้วด้วยการบิน
กระโดดเด้งดึงได้สองครั้ง มันไม่โอ๊ย
เลือดมันเหลือเลือดมันเหลือเก้า
โอ๊ย
ด้านบน
ตายแล้ว
คุณยังไม่ตายได้ไงตายแล้ว
ต้องคุยที่ดิน แต่จริงๆมันก็ตายเหมือนกัน